มาเลยครับ มาดูกันครับ เปิดหัวกันด้วย เปิดหัวกันด้วยรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ วันนี้เปิดหัวกันด้วยรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินเหมือนเดิมครับผม วันที่ 1 มิถุนายนครับผม วัด อ.ดงนาเพลินครับ ฝันได้ 7 55 7 7 55 7 ครับผม ส่วนเนาะเลขโพนปลวกได้ 85 ครับ บอกว่า 8555 แต่ชอบ 8558 ครับผม วิ่ง 5 ครับผม เลขโพนปลวกอย่าลืมนะครับ เปิดหัวกันเลยครับ ดูเอาเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ทำบุญด้วยนะครับ ทางวัดต้องการพาข้าวครับ พาข้าวขาดครับ โอ้ย มีพระห้ารูป ไม่มีพาข้าวใส่พระฉันครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับเด้อ ยังได้พาข้าวแบบเป็นโรพรีเมียมครับ สั้นครับ โรพรีเมียมแบบสั้น มันจั่งปลวกจั่งสิกินบ่ได้ครับผม ขออนุโมทนาบุญนะครับ ถวายสิ่งที่พระอยากได้ ก็เพิ่นก็ได้ใส่ให้ครับ ถาดพาข้าวครับ โอ้ย ญาติโยมเอ้ย ขอความเมตตานะครับเนาะ อยากได้ถาดพาข้าวครับ เอ้า วันที่ 25/67 วันที่ 25/67 ลาวสตาร์ฮานอย มารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม 951 51 95 95 91 95 ครับ ตัวกัน 65 75 7 97 67 ครับผม ตัวกันครับ เอา มาดูต่อไปครับ รวดเร็วทันใจ จวดจาด จวดจาดนะครับ นะครับ เอา มันใช้เวลาหลายครับ เอา นี่ครับ เอา ครับ เอา เดี๋ยววันที่ 26 ครับ มาถึงวันที่ 26/5/67 ลาวสตาร์ฮานอย มารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับ 818 18 81 ครับผม ตัวกัน 16 33 แล้วก็ 78 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ไปดูของน้องแมวกันแป๊บหนึ่งครับ ของน้องแมวมาแล้ว ของน้องแมวน่ารักมากนะครับ วันที่ 25 ครับผม นี่ครับ ของน้องแมวน่ารักมากนะครับ มาดูแนวทางของน้องแมวกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม น้องแมวครับ มาแล้วครับ ของน้องแมวครับผมเนี่ย วันที่ 25 ครับผม วันที่ 25/5/67 ลาวสตาร์ฮานอย มารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม 856 56 85 86 ครับผม ตัวกัน 59 35 36 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเด้อครับเด้อ วันของน้องแมวครับผม มาดูวันที่ 26 ของน้องแมวครับ วันที่ 26 ก็มาเลยครับ รอบสุดท้ายครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเด้อ นะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ ที่ 26 ก็มาแล้วครับ ลาวสตาร์ฮานอย มารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีเหมือนเดิมครับผม 2 7 5 7 5 7 2 แล้วก็ 15 12 52 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ